I follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับวันนี้เราเปิดรายการกันด้วยเพลง Wind of Change นะครับซึ่งแปลว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นบทเพลงของวงร็อกชื่อดังของประเทศเยอรมนีนั่นก็คือวง Scorpion นั่นเองครับเรายืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของสายลมที่พัดมาอย่างเย็นสบายภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์แห่งนี้ครับ
The world is closing in. Did you
สำหรับบทเพลง Wind of Change ของวง Scorpion นี้นะครับแต่งขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นช่วงเวลาสำคัญซึ่งยุโรปตะวันออกกำลังเข้าสู่ภาวะเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือช่วงของการทลายกำแพงเบอร์ลินนั่นเองครับยุโรปตะวันออกนั้นเต็มไปด้วยความหวังว่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นหลังจากการผ่านพ้นสงครามเย็น สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นกิจกรรมของสื่ออิสระทั้งจากส่วนกลางและในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับซึ่งสะท้อนเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนบนพื้นที่ของความขัดแย้งจังหวัดชายแดนใต้ออกมาในมุมมองต่างๆซึ่งผู้คนทั่วไปอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อนหรือไม่เคยเปิดเผยผ่านทางสื่อกระแสหลักและเมื่อรวบรวมเป็นเรื่องราวเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาจะนำออกมาฉายในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยครับ
นะครับความไม่รู้เนี่ยมันนำมาซึ่งความหวาดกลัวและหวาดระแวงในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลจากในตัวเมืองนะครับพื้นที่ในชนบท
เพราะพื้นที่มันถูกบีบ ให้เหลือแบบ เหมือนกับให้แบ่งข้างแบ่งฝ่ายนะคะ แล้วกลายเป็นว่าคุณถูกผลักให้ ต้องไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ชาวบ้านไปให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ กลับไปที่บ้านชาวบ้านตาย
แล้วชาวบ้านที่เขามาร้องเรียนกับเราเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนได้เพราะว่าเขารู้จักกับเรา
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง สารคดีมีความยาว สี่สิบ นาที ที่ผลิตโดยกลุ่มสื่ออิสระ สาม กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มไฟจูนโปรดักชั่น กลุ่มสื่อสันติภาพชายแดนใต้ และกลุ่มบัณฑิตอาสาจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งมารวมกันชั่วคราวเพื่อโครงการนี้ภายใต้ชื่อกลุ่ม เอฟ ที Media และเพื่อน โดยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาได้ไปจัดฉายภาพยนตร์สารคดีชุดดังกล่าวที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี พร้อมจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายของกลุ่มช่างภาพชายแดนใต้ และการเสวนาคนสีเทากับคนกลาง ปัญหาความสัมพันธ์ภาครัฐกับชาวบ้านในพื้นที่ความขัดแย้ง
เข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนคงจะทราบว่าเราพยายามจะบอกว่าในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง มันมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมีประชากรกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับถูกผลักให้ห่างออกไป
นี่คือนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง น่าจะทำให้เราเห็นความหวังนะถ้าสิ่งนี้หนังเนี่ยนำเสนอ
เรากำลังจะสะกิดให้คิดว่า
คุณนวลน้อยธรรมเสถียร
จริงๆแล้วทุกๆคนในพื้นที่ควร
ผู้ผลิตสารคดีจากกลุ่ม เอฟ ที Media
เราดีใจ
กล่าวถึงการผลิตสารคดีเชิงข่าวสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นกิจกรรมผนึกความร่วมมือของคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
วันนี้เป็นการร่วมมือกันของหลายๆองค์กรนะคะก็มีทั้งคนที่ผลิตสารคดีเองมีทั้งกลุ่มผู้หญิงทั้ง Deep South Watch แล้วก็มีทั้งเครือข่ายอื่นๆที่เข้ามาร่วมงานคือสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของการจัดงานในพื้นที่นี้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะทำงานด้วยกันเป็นเครือข่าย วิธีการจัดงานก็คือว่าเราก็กะว่าเราฉายหนังสารคดี แล้วก็คาดว่าสารคดีอันนี้เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับเจตนาอันนึงก็คือสะกิดให้คนคิด เราก็จะชวนเสวนาหลังจากที่ดูสารคดีแล้วนะคะ เสวนาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากที่สารคดีนำเสนอ เพราะว่าลักษณะของรูปแบบของการสื่อสาร
คุณนวลน้อยธรรมเสถียร
ถ้าเรา จะทำให้ได้ต้องใช้เวลา
กล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งในสามจังหวัดชายแดนใต้นั้นต้องการคำอธิบายมากกว่าการรับทราบจากข่าวสารของสื่อกระแสหลักเพียงอย่างเดียว เพราะข้อจำกัดของการนำเสนอข่าวไม่สามารถนำเสนอเนื้อหาอย่างครบถ้วนทุกเรื่องได้ แต่การนำเสนอสารคดีในหลายเรื่องราวสามารถตอบคำถามในใจคนได้หลายมิติ
เวลาที่เราเอาสารคดีนี้ไปฉายในนอกพื้นที่เนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยเราพบว่าถ้าเขาได้ดูเขาจะสนใจมาก ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาดูเนี่ยถึงแม้ว่าไม่เคยรับรู้เรื่องภาคใต้ก็จะอยู่ดูจนจบแล้วก็ดูจนกระทั่งเรามีการเสวนากัน แล้วหลังจากนั้นก็หลายๆคนเนี่ยมีส่วนเข้าร่วมนะคะ หลายๆคนสะท้อนกับเราว่าพวกเขาไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เนี่ยที่นำเสนอมาก่อน แล้วก็เรื่องราวแบบนี้ด้วยบางคนก็สนใจประเด็นเรื่องของผู้หญิงบางคนก็สนใจประเด็นเรื่องของคนกลางบางคนก็สนใจประเด็นเรื่องของคนสีเทาบางคนก็สนใจประเด็นเรื่องของความรุนแรงที่มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของชุมชนโดยภาพรวมไม่ใช่เฉพาะความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินคือมันมีหลายประเด็นที่มันผสมกลมกลืนอยู่ในหนัง แล้วแต่ว่าคนดูเนี่ยจะหยิบหรือให้ความสนใจในเรื่องของอะไรบ้าง ข่าวลือและใบปลิวที่ชี้นิ้วไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ ได้ยินไปถึงผู้บัญชาการกองกำลังทหารพรานที่ สี่สิบสี่
สารคดีที่นำเสนอเรื่องราวของชาวบ้านคนหนึ่งในอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างชาวบ้านที่มีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐสะท้อนให้เห็นความหวาดกลัวหวาดระแวง
การเมืองที่นี่มีสภาพอ่อนไหวไปตามเงื่อนไขของความสัมพันธ์
ทั้งชาวบ้านด้วยกันเองและเจ้าหน้าที่รัฐ
Borang bel lah besok duk kecek duk cara kok mek eh. Lepas tu duk lepas orang mai sop mak tu dia kelik tu bunyi pruk pruk halu tu eh.
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นผมได้ทำความเข้าใจ แล้วชี้แจงให้กับประชาชน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเข้าใจว่าเหตุที่เกิดขึ้น จากที่พวกท่านได้รับคำล่ำลือหรือข่าวลือว่าเป็นเหตุจากเจ้าหน้าที่กระทำ ไม่ใช่
แยนะสแลแมแม่บ้านลูกแปดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ตากใบกับการต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมอย่างยาวนานจนกลายมาเป็นนักรณรงค์เรื่องสิทธิมนุษยชนและคอยช่วยเหลือบรรดาชาวบ้านจำนวนมากที่มีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐคืออีกหนึ่งสารคดีสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนนอกพื้นที่เข้าใจความรู้สึกของคนในพื้นที่มากขึ้นอีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจพลังใจให้คนในพื้นที่ก้าวผ่านกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น
ก็ในสารคดีอันนี้เนี่ยมัน มันมันมันดีตรงที่ว่านอกจากจะฉายให้เห็น สถานการณ์ในพื้นที่แล้วเนี่ย ยังฉายให้เห็นว่าภายใต้สถานการณ์ที่มัน ยากลำบากอย่างนี้เนี่ยมันยังมี ผู้หญิงนะคะ ยังมีผู้คนนะคะทั้งชายทั้งหญิงเนี่ย ลุกขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของการคลี่คลายสถานการณ์นะคะอย่างที่บอกว่า ผู้หญิงไม่ใช่แค่เหยื่อนะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้าม จากสถานภาพของการเป็นเหยื่อเนี่ยมาเป็นคนที่นำมาสู่การเปลี่ยนแปลง หรือนำไปสู่การช่วยเหลือเหยื่อคนอื่นได้อย่างในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะชี้เห็นถึงบทบาทของผู้หญิงนะคะที่ พยายามจะเป็นคนกลาง คอยเชื่อมประสานให้การช่วยเหลือเยียวยาคนสีเทา <laughs> คนสีเทาก็คือคนที่ เจ้าหน้าที่รัฐอาจจะเคลือบแคลงสงสัยหาว่าเป็นแนวร่วมหาว่าเป็นพวกเดียวกับฝั่งขบวนการที่ต่อต้านรัฐอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
คนสีเทาคำว่าคนสีเทา ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใครไปให้คำจำกัดความแต่ว่าจริงๆแล้วก็มาจาก ความหวาดระแวงความกลัวความไม่เข้าใจ นะครับเหมือนอยากจะเรียนในในที่เสวนาเช่นเดียวกันว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองถึงข้อเท็จจริง การที่มันเกิดอะไรต่างๆขึ้นหรือกลุ่มคนสีเทาขึ้นมานั่นก็คือ ความไม่รู้จักและความกลัว
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็ อาจจะมองกลุ่มคนที่เป็นคนมุสลิมในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นอุสตาด คนที่เป็นผู้นำศาสนาที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่
คนสีเทา
เอาไปยิงทำไมไปยิง
คนกลาง เป็นหัวใจหลักของการนำเสนอสารคดีสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง
คนดีอะไร ชาวบ้านที่กลัว
ก็หยิบประเด็นในเรื่องของในพื้นที่ขึ้นมาพูดในเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง มันมีความหวาดระแวงมีความสงสัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมันมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมักจะตกเป็นเป้าของความสงสัยตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่างๆเนี่ยนะคะคือนอกจากผู้คนสงสัยซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะพูดในสารคดีก็คือความสงสัยระหว่างชาวบ้านกลุ่มใหญ่ กับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ และความสงสัยอันนี้เนี่ยมันส่งผล ทำให้เกิดความอ่อนแอในกลุ่มของชุมชนที่ตกเป็นเป้าของความหวาดระแวง จากปกติเดิมทีเนี่ยก็ชุมชนเหล่านี้ก็อาจจะอ่อนแออยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยอำนาจต่อรองหรือว่าความสามารถในการที่จะ เจรจาต่อรองหรือติดต่อกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันลดลงเมื่อพวกเขามีปัญหา
อย่างกรณีของกายนะเองเนี่ยที่ เข้าไปในหน่วยงานทหารนะคะเพื่อไปคุยกับผู้กอง ไปคุยกับหัวหน้าชกนะคะแล้วก็ ไปคุยเพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจกันระหว่างชาวบ้านที่รับผลกระทบซึ่งบางทีขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่และไม่สามารถคุยกันได้นะคะ ก็ได้ คนกลางแบบนี้ค่ะนะคะที่ทำหน้าที่เชื่อมประสานซึ่ง คุณสมบัติ ที่ดีอย่างหนึ่งของผู้หญิงก็คือโดยธรรมชาติแล้วจะเป็นคนที่ ประนีประนอมอยู่แล้วนะคะ และเป็นคนที่ มักจะได้รับการยอมรับและก็เห็นอกเห็นใจจากทุกฝากฝ่าย นั้นถ้าเขามาเป็นคนกลางเนี่ยก็จะจะทำให้เกิดการยอมรับจากทุกฝากฝ่าย ความร่วมมือเนี่ยจะดีมากนะคะโดยเฉพาะจากทางภาครัฐเอง
การที่มีคนกลางอย่างนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรในสังคม อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ช่วยกันฉุกคิด มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดี แล้วมันอาจจะสะท้อนปัญหา ในเชิงโครงสร้างที่มีอยู่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะชี้ด้วยว่าคนที่ทำหน้าที่คนกลางแบบนี้เนี่ยไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆทุกคน มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง แล้วก็องค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมันล้วนแล้วแต่บอกเล่าถึงลักษณะปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับความขัดแย้งในพื้นที่นี้ค่ะ
หากจะกล่าวถึงสื่อทางเลือกในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ร่วม เก้า ปีมาแล้ว ก็จะได้เห็นว่ามีการเติบโตของสื่อทางเลือกอย่างมากมาย ทั้งในรูปแบบของเว็บไซต์ วิทยุชุมชน หรือแม้แต่ทีวีออนไลน์ ซึ่งก็มองว่าปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการขยายตัวอย่างกว้างขวางของสื่อทางเลือกในพื้นที่นั้น ก็น่าจะมาจากความต้องการที่จะเสนอมุมมองที่แตกต่างไปจากสื่อกระแสหลัก และสื่อของรัฐในพื้นที่
พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ของการเติบโตของของสื่อทางเลือกมากที่สุด ปัจจุบันมีการรวมกันของสื่อทางเลือกในพื้นที่เป็นเครือข่าย เพื่อร่วมกันเชื่อมต่อข่าวสารให้ขยายกว้างขวางมากขึ้น และส่งผ่านประเด็นในพื้นที่สู่สื่อกระแสหลัก ทำให้หลายประเด็นที่ถูกละเลยจากสื่อกระแสหลักได้รับความสนใจมากขึ้น
คือมันต้องพูดก่อนว่าภาพรวมของของของการสื่อสารมันกำลังเริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่หลายคนคงทราบ แล้วก็ ในเฉพาะในพื้นที่ความขัดแย้งนี้เนี่ยก็ ช่องทางในการสื่อสารของของคนเนี่ยก็หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็พบว่า พื้นที่ใหม่ๆอย่างพวกนิวมีเดียพวกอะไรพวกนี้ก็ถูกใช้ประโยชน์ จากกลุ่มองค์กรต่างๆทั้งถูกกฎหมายทั้งอยู่ใต้ดินและก็บนดินเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือคล้ายๆกับพอช่องทางมันเปิดสื่อกระแสหลัก ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีก็เป็นช่องทางเดิมที่คนอาจจะยังเสพอยู่ยังยังยังใช้ในการสื่อสารอยู่แต่ว่าพวกสื่อใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมันเติบโตขึ้นมานะครับ แต่ว่าลักษณะพื้นที่ที่ที่พื้นที่อย่างนี้เนี่ยก็มีความเป็นเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ การสื่อสารโดยโดยภาษาของเขาเองนะฮะแล้วก็ ช่องทางสื่อเดิมๆที่เราดูเหมือนว่าจะเป็นของเก่าเนี่ยก็ยังยังทรงอิทธิพลอยู่อย่างเช่นวิทยุ อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เริ่มเห็นอาการของการพยายามทำงานร่วมกันหรือว่าการการจอยกันอันนี้เป็นแนวโน้มใหม่ ในในทางตอนนี้นะฮะ
การเติบโตของข่าวสารที่กว้างขวางในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ คือการปรับสมดุลของข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เพื่อเติมเต็มข้อมูลข่าวสารจากสื่อกระแสหลัก ด้วยเป้าหมายที่ต้องการจะนำเสนอเรื่องราวความเป็นจริง ที่เกิดผ่านทางสื่อทางเลือกที่หลากหลาย เป็นพลังเคลื่อนไหวประเด็นทางสังคม แนวทางสันติภาพ เพื่อนำสันติสุขกลับมาสู่จังหวัดชายแดนใต้
คือ พูดถึงสื่อที่พวกเราอยู่ที่นี่นะฮะ เวลาเรารับสื่อเนี่ยถ้าเป็นสื่อจากส่วนกลางหรือว่าสื่อกระแสหลักเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ที่อย่างที่เข้าใจนะฮะสื่อเขาสนใจเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นหลักๆเป็นข้อใหญ่ๆซึ่งอันนั้น ผมคิดว่า พวกเราที่นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปทำตรงนั้นนะฮะแต่จะเป็นสื่อที่คล้ายๆกับว่า แสดงความเป็นตัวเรามากกว่าอาจจะเป็นเรื่องเชิงบวกหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องความรู้สึก ของของพวกเราที่นี่นะที่ที่แสดงออกมา
ท่ามกลางความรุนแรงของเหตุการณ์ร้ายในชายแดนใต้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผลพวงที่เกิดขึ้นทำให้มีหญิงม่ายเด็กกำพร้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้ก็เป็นเครือข่ายหนึ่งที่ใช้สื่อทางเลือกบอกเล่าเรื่องราวและเป็นสื่อประสานผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้สูญเสียให้ก้าวข้ามความเจ็บปวดลุกขึ้นเพื่อดำเนินชีวิตต่อไป
ใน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 งานผู้หญิงเองนะคะที่ผู้หญิงมาทำสื่อคิดว่าได้รับการยอมรับค่อนข้างจะมากนะคะ อาจจะเนื่องจากว่าเราเราเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่รับผลกระทบ แล้วก็เรื่องราวที่นำเสนอก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของผู้รับผลกระทบที่ก้าวข้ามความยากลำบาก แล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือเยียวยาคนอื่นหรือเป็นผู้ที่ปกป้องสิทธิ์ นะคะให้กับผู้รับผลกระทบอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือเป็นคนกลางอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งก็เป็นบทบาทที่ฝ่ายรัฐเองอาจจะมองว่าเป็นเป็นบวกเป็นการช่วยรัฐแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมี สื่ออีกหลายสื่อนะโดยเฉพาะสื่อน้องๆที่ขึ้นมาเนี่ยซึ่ง อาจจะเป็นสื่อที่ไม่ใช่สื่อใหญ่ นะคะ บางทีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ การทำงานของสื่อเหล่านี้นะคะ
ไม่เคยมีใครว่ามองว่าสื่อทางเลือกคือฝ่ายตรงข้ามเนาะ พี่ไม่เคยได้ยิน นะฮะ เพราะฉะนั้น อดีตไม่อาจจะไม่เคยมองนะไม่เคยมองว่าสื่อทางเลือกเป็นฝ่ายตรงข้าม แต่อาจจะเป็นความระแวงบ้างในในเชิงสงสัย ว่าเอ๊ะเอาไงนี่ใครคุณคิดอะไร นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำความเข้าใจกันเนี่ยมันมันจะไม่ไม่มีปัญหาความความระแวงความสงสัยนะครับ
เจ้าหน้าที่มักจะ มองล่ามองว่าเรา เหมือนกับ เป็นกระบอกเสียงหรือว่าทำงานให้กับ ฝ่ายขบวนการ อันนี้คือความรู้สึกที่เรา ที่เราที่เราเคยถูกตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าบางครั้ง ที่ เพื่อนโดนไปสองสามทีแล้ว ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะถามว่าเรา ได้รับเงินสนับสนุนจากใคร แล้วเราทำเพื่อใคร แล้วทำไม เราต้องทำประเด็นนี้ประเด็นนี้แล้วไม่ทำใครอยู่ บงการอยู่เบื้องหลังซึ่งคำถามเหล่านี้ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเพื่อนที่ถูกถามว่าคุณถ่ายไปเนี่ยเพื่อ อัปโหลดในเว็บไซต์ของคูโลก็ฝ่ายกระบวนการหรือเปล่า
ความไม่ไว้วางใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับคนในพื้นที่จากความขัดแย้งที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ทั้งเรื่องการเมือง ชาติพันธุ์ วัฒนธรรมและศาสนา เป็นปัญหาหนึ่ง ซึ่งนักวิชาการและเครือข่ายภาคประชาสังคมเห็นว่าจะต้องมีพื้นที่ตรงกลางให้สองฝ่ายได้ประสานความเข้าใจ
ข้อดีของของปัญหาเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็คือว่าคนที่ทำบทบาทเป็นเป็นตัวกลาง หรือว่า ผู้ประสานงานไกล่เกลี่ย ที่มาจากประชาชนหรือแม้แต่สร้างพื้นที่กลางเนี่ยจะไม่ถูกไม่ถูกทำร้าย หรือไม่ถูกคุกคามนะครับนะฮะอันนี้อันนี้เป็นจุดดีที่ เป็นบทบาทที่ เป็นตัวที่จะ ช่วยลดความร้อนแรงของความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้นะฮะ ทำให้ระหว่างฝ่ายรัฐนะฮะทหารหรือว่าทหารพรานหรือหน่วยงานในพื้นที่เนี่ย กับประชาชนนะหรือ ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ย มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ
ผมคิดว่า ทุกฝ่ายค่อนค่อนข้างจะ รู้จักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นพี่คิดว่านาทีนี้เนาะ เหตุการณ์ผ่านมาแปด เก้าจะเก้าปีอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นความรุนแรงนะฮะพี่คิดว่า น่าจะเรารู้จักคุ้นเคยแล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์ร่วมกันเพราะว่า ตอนนี้ความเข้าใจนะพี่คิดว่าทางราชการก็เข้าใจว่าทุกคน ทุกฝ่ายแม้แต่ฝ่ายชาวบ้านเองหรือคนกลางเองที่เรากำลังมาสัมมนากันที่นี่นะหรือแม้แต่สื่อทางเลือกเองเนี่ย คือกลไกสำคัญแล้วก็ทุกฝ่ายเนี่ยมองเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือสันติภาพ
สิ่งที่ผู้ผลิตภาพยนตร์สารคดีชุดสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงหวังนะครับก็คืออยากให้ผู้คนที่ชมสารคดีชุดนี้แล้วนั้น มีความคิด มีประเด็นต่างๆนำไปต่อยอดต่อ นอกจากนี้แล้วก็ยังต้องการที่จะให้คนนอกพื้นที่ได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวอีกด้านหนึ่งของผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเปลวไฟแห่งความขัดแย้ง นอกจากนั้นแล้วเขายังมีความหวังเล็กๆว่าจะให้ผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั้นมีแรงบันดาลใจ มีพลัง และมีความหวังต่อการขับเคลื่อนสันติภาพในพื้นที่ นี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติชมและแนะนำรายการได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับ พบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ ซึ่งยังคงมีเรื่องราวของจังหวัดชายแดนใต้มาให้ได้ชมกันต่อ วันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงาน สวัสดีครับ